สำหรับใครที่กำลังศึกษาในส่วนของนกแก้วค็อกคาเทลอยู่ว่ากัดไหม เสียงดังไหม บินอิสระได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของนกแก้วค็อกคาเทลให้ทุกคนได้ทราบในเรื่องของสีขนาดตัวอะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็การเลี้ยงดูอีกด้วยนะ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าแฮปปี้อ้าวแฮปปี้ไม่หันมาเลยนะครับ ทุกคนโอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีนะครับทุกคนในส่วนของนกแก้วค็อกคาเทลนี้วันนี้ก็จะมาพูดแล้วก็ทำความเข้าใจให้สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงนกแก้วค็อกคาเทลที่ทักมาถามในส่วนของเสียงดังไหมเขากัดไหมและปล่อยบินอิสระได้ไหมแต่ว่าในส่วนของการพูดนี้มีน้องคนนึงทักมาถามในส่วนของการพูดว่าเลี้ยงมาแล้วหกเดือนทำไมนกแก้วค็อกคาเทลถึงไม่พูดนั่นเอง ซึ่งในส่วนของการพูดนี้มันขึ้นอยู่กับตัวน้องหรือตัวผู้เลี้ยงในการฝึกเขานะครับ ก็ทั้งนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจ เกี่ยวกับสายพันธุ์นกแก้วค็อกคาเทลนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เลยตัวปัญหาที่เราก้มไปเก็บให้อ่าแฮปปี้ก็ในส่วนของนกแก้วค็อกคาเทลนี้เขาจะมีหลากหลายสีเราจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเลี้ยงดู ในเรื่องของสีพวกนกแก้วค็อกคาเทลนี้ตามรูปหรือวิดีโอที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ จะมีตั้งแต่ albino lutino lutino นี้เป็นสีเหลืองเหลืองแก้มแดงนะครับ ตามที่ทุกคนเห็นเลยก็ทุกคนน่าจะรู้จักสีนี้ดี แล้วก็ในส่วนของ albino albino นี้จะเป็นในส่วนของสีขาว สีขาวนี้อาจจะไม่มีแก้มหรืออาจจะมีแก้มก็แล้วแต่ตัวนะครับ แต่ในส่วนของอยากได้สีดำๆเทาๆนี้เขาก็จะมีสีเทาซึ่งจะเป็นเทา cockatiel นั่นเองทุกคนเป็น grey cockatiel นะสำหรับในส่วนของ white face white face นี้จะเป็นหน้าสีขาวแก้มอาจจะไม่เด่นชัดมีตั้งแต่สีดำสีเทาที่อยู่กับ white face นะครับแล้วก็จะมี pied มุก pied มุกนี้จะเป็นในส่วนของสีสีเหมือนสีลูติโนแต่เขาจะมีด้านหลังเป็นเกล็ดนะเดี๋ยวพี่หารูปขึ้นให้ทุกคนดูน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็น pied มุกนะนกแก้วค็อกคาเทลนี้ในเรื่องของสีก็จะมีประมาณนี้แต่จะเป็นมีอีกพวกหนึ่งที่เป็น normal normal นี้แก้มแดงก็มีแก้มไม่มีก็มีนะทุกคนจะมีตั้งแต่สีเหลืองดำในส่วนของสีเทาแกมอยู่ตัวเดียวกันหมดนะครับเป็นประมาณนี้ตามที่ทุกคนเห็นทั่วไปนั่นแหละจะเป็นในส่วนของ normal นะแต่ว่าพวกนี้จะแยกย่อยออกมาตั้งแต่ white face lutino อะไรเยอะแยะมากมายในเรื่องของราคาพี่จะมาพูดอ่าราคาไปก่อนเลยแล้วก็สีธรรมดานี้หรือ normal จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย ในส่วนของลูติโนที่เราไปพบเจอบ่อยๆตามร้านขายสัตว์เลี้ยงจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ก็สามารถได้ลูติโนแล้วนะครับ white face นี้ white face จริงๆถามว่าหายากไหมก็พี่ไม่ค่อยเห็นแต่ถามว่ามีไหมก็มีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย นะครับในส่วนของ albino albino นี้เป็นสีขาวที่ อืมพี่จะบอกว่ายังไงมันถามว่ามีไหมตามตลาดก็มีแต่ราคาอาจจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะสีนี้จะสูสีกับพวกสีลูติโน่นะครับแต่ว่าแก้มเขาอาจจะออกในทางสีเทาหรือเป็นวงขาวๆอาจจะไม่เด่นชัดเหมือนลูติโน่แต่ถ้าในความนิยมคนเลี้ยงอ่ะลูติโน่จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่ง คนคิดถึง cockatiel อ่ะจะจะคิดถึงสีเหลืองก็จะเป็น ลูติโน่ค่อนข้างเยอะราคาก็จะเป็นประมาณนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจนะในส่วนของขนาดตัวขนาดตัวของนกแก้วอ่า cockatiel จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เซนติเมตรแต่ถ้าเราเลี้ยงเนี่ยตามรูปโชว์อยู่นี้อันนี้ก็ยังไม่ได้โตเต็มวัยเท่าไหร่แต่เราก็จะเห็นหงอนเขาได้ชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่ลูกป้อนแต่พวกลูติโน่ค่อนข้างที่จะหัวล้านก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับในส่วนของน้ำหนักน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ แปดสิบ กรัมจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กรัมน้ำหนักเขาก็ประมาณกินชีคได้มั้งทุกคน เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของอายุนกแก้ว cockatiel นี้ถ้าใครอยากจะรับมาเลี้ยงถ้าไม่มีเวลาอย่ารับมานะอายุที่เขาอยู่ได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะทุกคนแต่ทางนี้ถ้าเราเลี้ยงจริงๆอ่ะถ้าถึงสิบปีก็ถือว่าโอ้เป็นคนที่ดูแลนกค่อนข้างดีนะแต่ในกรณีประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ถึงสิบปีนะอ่ะให้มากสุดก็ประมาณ สามถึงห้า ปีนะครับแต่ถามว่ามีคนเลี้ยงได้อ่าสิบปีขึ้นไปไหมก็มีนะครับแต่ทางนี้ถ้าเราเอามาเลี้ยงในเรื่องของสุขภาพอากาศถ้าเขาได้เจ็บไข้ได้ป่วยนี้อาจจะ รักษาไม่ทันเขาอาจจะอยู่กับเราได้ประมาณ สองถึงสาม ปีจริงๆ สองถึงสาม ปีก็ยาวนานสำหรับนกหนึ่งตัวที่จะอยู่กับผู้เลี้ยงหรือเป็นนกที่เลี้ยงเพราะว่าสารอาหารอะไรก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้เขาอยู่ตลอดเวลานะครับในส่วนของนกแก้ว cockatiel เป็นประมาณนี้ตามที่อยากจะบอกไปแล้วก็เรามาเข้ากันเลยว่านกแก้ว cockatiel เสียงดังไหมจิกกัดไหมเชื่องไหมและปล่อยบินอิสระได้ไหมคำถามพวกนี้พี่ไม่สามารถฟันธงได้เลยเพราะว่าอะไรใช่ไหมการที่นกจะกัดเสียงดังเสียงดังเพราะอะไรเพราะเขาต้องการที่จะอยู่ใกล้เราโดดเดี่ยวเหงาหรือไม่มีเพื่อนเล่นอันนั้นเขาจะร้องเสียงดังมากๆเลยนะทุกคนแต่อันนี้อะไรเนี่ยอะไร อะไรเนี่ยโอเคทุกคนนั่นแหละตามที่ทุกคนเห็นเลยก็หัวข้อนี้พี่จะมาให้ดูตั้งแต่เป็นลูกป้อนจนถึงขั้นหัดบินหรืออยู่กับเราได้แล้วเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลูกป้อนที่เราเพิ่งไปรับมาซึ่งไปรับมาทุกคนเห็นไหมยังอยู่ในตะกร้าตะกร้านี้ที่รองก็ยังเป็นขี้เลื่อยแล้วแต่คนที่จะลองนะบางคนอาจจะอยู่ในกรงก็ไม่ต้องใส่ที่รองก็ เสียงร้องเขาจะเป็นในส่วนของวากนะถ้าเทียบกับซันคอนัวนี้ซันคอนัว green cheek จะร้องเป็น สองถึงสาม จังหวะ สองถึงสาม จังหวะก็จะเป็นแอ๊ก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 นะทุกคน โอเค พี่เพิ่งไปเก็บบอลให้กับนี่ นี่ เสียงร้องของเขาจะเป็นในส่วนของว่าครั้งเดียวแล้วก็จะเป็นวากอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนไม่ได้แบบร้องแอกๆเหมือนพวกอ่ากรีนชิคเหมือนซันคอนัวตามที่ทุกคนเห็นเลย ต่อมาในการป้อนนกแก้วค็อกคาเทลนี้ พี่อยากให้ทุกคนซื้อ syringe อ่าหนึ่ง มิลลิลิตร นะครับ เพราะว่าต่อ syringe หนึ่ง มิลลิลิตร เป็นประมาณนี้ ในส่วนของหาลูกป้อนพี่ไม่ขอพูดถึงเพราะว่าแล้วแต่คนจะใช้ยี่ห้ออะไรนะครับ ในส่วนของการป้อนถามว่าทำไมถึงใช้อ่าหนึ่ง มิลลิลิตร การที่เราใช้สายป้อนหนึ่ง มิลลิลิตร นี้มันสามารถป้อนง่ายนะครับ ป้อนง่ายสำหรับนกแก้วขนาดกลางขนาดเล็กนี้ ป้อนง่ายมากๆเนี่ยเราดูดขึ้นมาปุ๊บ เราสมมุติเราจับอ่าลูกป้อนจับอืมเนี่ย แฮปปี้มานี่อ่าเราสามารถจับลูกป้อนอ่างับขึ้นแบบนี้แล้วก็ฉีดครั้งเดียวหนึ่ง มิลลิลิตร ก็ถามว่าเขามีโอกาสสำลักไหมก็มีแต่ทางนี้ในการที่ใช้ syringe เล็กอาจจะง่ายกว่า ห้า มิลลิลิตร ถึง สิบ มิลลิลิตร แต่ทางนี้อ่าในการป้อนนี้มันมีหลากหลาย เพราะว่าถ้าอยู่กับหลาน เขาจะใช้ไส้ไก่หรือสายป้อนดังนั้น การใช้ไส้ไก่หรือสายป้อนนี้ เราก็จำเป็นต้องใช้ ห้า มิลลิลิตร นะครับ เพราะว่าพวกนกแก้วขนาดกลางป้อนมากสุดถึง สิบห้า มิลลิลิตร แต่ไม่ต้องถึงขนาดนั้น ประมาณ เจ็ดถึงแปด มิลลิลิตร ก็พอแล้ว สี่ถึงห้า ชั่วโมงย่อยเสร็จเราจะป้อนแต่เช้าเที่ยงเย็นนั่นเองเป็นประมาณนี้ให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งการป้อนอาหารนกแก้วค็อกคาเทล เราต้องใจเย็นแล้วก็มีการฝึกเขาในตัวด้วยเขาจะได้ชินกับหนึ่ง syringe หนึ่ง มิลลิลิตร นะ ใครที่อยากเอาพี่แนะนำเป็นนี้ ในส่วนของการฝึกหรือหัดกินหรือเล่นกับเขาอ่ะตามที่ทุกคนเห็นเลย เราก็เล่นตามธรรมดาป้อนเสร็จเราเล่นสัก สิบ สามสิบ นาทีก็ยังได้ แล้วก็เอาเขาเข้ากรงให้เขานอน เพราะว่าถ้าเขากินอาหารอ่ะอิ่มแล้วอ่ะเราไม่สามารถที่จะไปจับพลิกตัวหรืออะไรได้ เพราะเขาจะขย้อนอาหารออกมาอย่างเช่นเนี่ยพี่เพิ่งป้อนอาหารเสร็จเองพี่ก็จะปล่อยให้เขาเล่นเห็นไหมไม่ได้ป้อนอะไรเยอะแยะนะครับนกแก้วขนาดเล็กก็เป็นเหมือนกันเล่นกับเขาสักพักหนึ่งแล้วก็วางเขาไว้ให้เขาได้นอนพักในส่วนของอยู่ในตะกร้าในกรงก็ว่ากันไปอีกครั้งหนึ่งแต่ทีนี้ ในส่วนของวัยวีน วัยวีนจะเป็นประมาณนี้วัยวีนนี้ก็จะเป็นวัยที่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาแฮปปี้เร็ว
เชื่องมากๆเชื่องกับเราแต่ถ้าได้ตกใจวัยวีนนี้เป็นวัยที่
เอา แล้วสมัยขึ้นไปข้างบนทำไม สมัยมานี่ไหนสมัยดูดิเห็นไหมเนี่ย
หลุดบ่อยมากๆวัยวีนของพวกนี้จะอยู่ที่ตั้งแต่สองเดือนครึ่งถึงสามเดือนเลยนะบางตัวอาจจะลากยาวจนไปถึงห้าเดือนแต่ถามว่ามันมีไหม
เอา แล้วไม่ลงมาเลยนะเนี่ย ลงมาดีกว่ามา นะ
ก็ยังมีแต่ทางนี้แล้วแต่ตัวด้วยนะครับคือถ้าเขาได้หลุดไปแล้วนกแก้วค็อกคาเทลอ่ะเขาจะขี้ระแวงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงดังก๊อกแก๊กนี้เขาไปได้เลยแต่ในส่วนของอ่าความเชื่องก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเหมือนเดิมออกไปไหนให้ใส่สายจูงในส่วนของห่วงขาเป็นประมาณนี้จะใส่ห่วงเปิดห่วงปิดสายคล้องอะไรมันก็ใส่ได้นะครับทางนี้ก็นั่นแหละขึ้นอยู่กับความสะดวกของผู้เลี้ยงที่จะใส่ของนกแก้วค็อกคาเทลในเรื่องของเสียงเป็นยังไงกันบ้างที่ทุกคนได้ยินอ่ะเป็นประมาณนี้
น่ารักจังเลย นี่หาที่ป้อนสมัยสาวอยู่นี่ นี่หาที่ป้อนกับแฮปปี้ใช่ไหม
ก็ให้ทุกคนตัดสินกันเองเพราะว่าเสียงดังเสียงเบานี้พี่ไม่สามารถตัดสินให้ได้เพราะว่าบางคนถ้าอยู่ที่แคบถ้านกร้องยังไงมันก็ต้องได้ยินเสียงมันก็ต้องรำคาญถ้าอยู่แบบกว้างเหมือนพี่อยู่แบบนี้อยู่แบบเป็นบ้านกว้างๆแบบนี้คือให้เขาร้องไปเลยเราไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วมันไม่ค่อยได้ยินอยู่แล้วนะตอนนั้นพี่ก็เลี้ยงเยอะเหมือนกันเราเลี้ยงทำไซส์ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ถ้าใครอยู่ห้องเช่าที่แบบแคบๆแออัดอะถ้าเขาร้องก็ได้ยินแต่ทางนี้นั่นแหละในเรื่องของอ่าเสียงของเขามันก็ ก้องกับบริเวณเสียงดังมันไม่เหมือนกันก็ให้ทุกคนฟังเอาเองก็แล้วกันนะครับกัดไหมนกแก้วค็อกเทลกัดไหมให้ทุกคนดู นกแก้วค็อกเทลทุกคนรู้ไหมเขาเป็นนกที่อ่อนโยนมากๆถ้านกตัวไหนก้าวร้าวเกี่ยวกับนกแก้วค็อกเทลนี้ถ้าได้รับมาตอนโตก้าวร้าวไม่แปลกแต่ถ้าเลี้ยงแต่ลูกป้อนน่ะเราต้องดูด้วยว่าเราตีหรือทำอะไรให้เขากลัวเราไหมเขาถึงจะกัดเราแต่น้อยนกแก้วค็อกเทลที่จะกัดถ้าเลี้ยงกับเด็กหรืออยู่กับเราอ่ะก็สามารถสบายเลยนกแก้วค็อกเทลแต่เราต้องเอาใจหน่อยนะครับในเรื่องของเชื่องก็เราก็เพิ่มเข้าไปในส่วนของการเล่นกับเขาหลังป้อนหรือก่อนป้อนอ่ะยังไงก็เชื่องแต่ในเรื่องของการปล่อยบินอิสระพี่อยากจะฝากทุกคนไว้เพราะว่าตอนนี้พี่ก็ผิดพลาดกับซันคอนัวนะครับเราไว้ใจเขาเราปล่อยเขาแต่ว่าตอนที่เขาบินออกไปข้างนอกไม่รู้ว่าเขาอาจจะเชื่องบินกลับมาได้แต่ครั้งนั้นคือถ้าโดนจับไปเขาเราก็ไม่ได้กลับคืนหรือจะมีห่วงคาถ้าคนอยากได้เราก็ไม่ได้กลับคืนดังนั้น ก็ในส่วนของความเชื่องเนี่ยเชื่องปล่อยบินอิสระได้ไหมอยากให้ไปบินกับกลุ่มบินนะถ้าบินกับกลุ่มบินถามว่าพี่เคยเห็นไหมค็อกเทลโอค็อกเทลบินตีคู่กับซันคอนัวที่พี่ถ่ายทุกคนดูแต่พี่หาวิดีโอไม่เจอแล้วนะครับก็บินเก่งมากๆเลยแต่ทั้งนี้ก็ต้องฝึก call back กันด้วยนะครับถ้าไม่ฝึก call back นกแก้วค็อกเทลเป็นอะไรที่ตกใจและตื่นกลัวได้ง่ายเนื้อสัมผัสของนกแก้วค็อกเทลจะเป็นเหมือนฟอร์พัด ขนนุ่มหอมกลิ่นตัวหอมเนี่ยเหมือนเนี่ยกลิ่นตัวบูโกเหมือนค็อกเทลเลยนะทุกคน เขามีกลิ่นตัวเป็นเอกลักษณ์ถามว่าแป้งที่ขนเขาเยอะไหมก็พอสมควรนะครับใครที่แบบจามบ่อยหรืออะไรก็ พิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งแต่น้องคนที่ถามมาก็คงได้คำตอบเลยนะว่าเสียงดังไหมกัดไหมเชื่องไหมก็ตามที่น้องเห็นเลยมันขึ้นอยู่กับตัวเราตัวเราเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของเงินในเรื่องของเวลาในเรื่องของเงินนี้ก็เจ็บไข้ได้ป่วยอาหารของเล่นกรง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวรอบตัวนกที่จะอยู่ในกรงนั่นแหละใช้ตังในส่วนของเวลาหนึ่งเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นนี้ป้อนอาหารป้อนอาหารประมาณยี่สิบนาทีเล่นกับเขาประมาณสามสิบ สามสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีก็ตีไปแล้วหนึ่งชั่วโมงก็คือวันหนึ่งอยู่กับเขาให้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าในส่วนของเช้ากลางวันเย็นนะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ช่วงค่ำเราออกมากอดมาเล่นได้เนี่ยเหมือนแบบนี้เหมือนพี่ป้อนเสร็จเราก็ต้องเล่นกับเขาคือพี่ไม่ได้อัดคลิปพี่ก็จะมานั่งเล่นกับเขานะทุกคนแต่ว่า นกขนาดใหญ่อะเวลาเขาจับหรือเขาทำอะไรก็น่าจะเสียงดังกลิ่นตัวหอมมากๆเลยทุกคนอืมโอเค นอกเรื่องมาสำหรับนกแก้วค็อกคาเทลก็เป็นประมาณนี้เรื่องของสีเรื่องของราคาจิกกัดไหมเสียงดังไหมราคาเท่าไหร่ หรือพวกในส่วนของบินอิสระเชื่องไหมก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา พี่ก็ได้มาแนะนำให้ทุกคนดูก็ดูจากคลิปวิดีโอในการป้อนในการเล่นกับเขาว่าเป็นยังไง แต่ทั้งนี้สิ่งที่จะฝากกับทุกคนเกี่ยวกับนกแก้วค็อกคาเทลที่ปัจจัยสำคัญที่คนซื้อมา หนึ่งเลย เจ้าของหรือคนที่ขายนกแก้วค็อกคาเทลบอกว่านกแก้วค็อกคาเทลสามารถพูดได้ พี่อยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ใช่ทุกตัวที่จะพูดได้ดังนั้นก่อนที่จะไปซื้ออย่าโดนเจ้าของหรือผู้ขายหลอกเอานะครับ จริงๆไม่ได้หลอกหรอก บางตัวอาจจะพูดแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกตัวไงที่จะพูดเราอาจจะไปเห็นในอินเทอร์เน็ตที่แบบร้องเพลงได้หรือพูดได้อะจริงๆการพูดได้ของนกแก้วพูดได้ทุกสายพันธุ์หงส์หยกยังพูดได้เลยดังนั้นเลี้ยงมา หกถึงเจ็ด เดือนถ้าพูดไม่ได้ก็เปิดให้เขาฟังหรือเขาเป็นเพศอะไรแต่ทางนี้ไม่ว่าจะเป็นเมียหรือผู้เขาก็พูดเหมือนเดิมนะถ้าจะพูดนะสำหรับตัวพี่เองก็จะมาเตือนกับทุกคนไว้เป็นประมาณนี้นะครับดูทุกคนดื้อมึนมากๆเลยอืมใช่ไหมแฮปปี้ แฮปปี้ครับ อืมเป็นประมาณนี้แหละทุกคนที่จะมาแนะนำในเรื่องของนกแก้วค็อกคาเทลว่าเป็นยังไงกันบ้างถ้าใครสนใจหรือกำลังหาสีอะไรในส่วนของราคาก็นี่แหละดูไว้แล้วก็ไปลองหาดูตามตลาดสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นที่ที่เขาขายลูกป้อนน่ะนกแก้วค็อกคาเทลค่อนข้างหาง่ายอยู่แล้วกรีนชีคซันคอนัวค็อกคาเทลฟอร์พัสเลิฟเบิร์ดนี้หาง่ายมากๆเลยนะครับทางนี้ใครสนใจสายพันธุ์อะไรก็ทักมาถามพี่ได้นะพี่จะได้มาอัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วก็พี่ก็จะได้ทำคลิปให้ทุกคนดูด้วยเพราะว่าบางทีพี่ก็อยู่บ้านทำงานเครียดๆไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่อาจจะมีความรู้น้อยนิดเกี่ยวกับประสบการณ์ในการเลี้ยงก็อยากจะเผยแพร่หรือเอามาให้ทุกคนดูว่าในการเลี้ยงในการดูเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะมาแนะนำเป็นประมาณนี้สำหรับนกแก้วค็อกเทลไม่มีอะไรมากขอแค่ทุกคนมีตังและเวลาก็สามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้นะครับดังนั้นการที่จะเลี้ยงหนึ่งตัวก็ควรมีเวลาและมีตังในส่วนของเขาเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แฮปปี้ แฮปปี้ครับ ทุกคนนี่แฮปปี้โตแล้วโอเคทุกคนบ๊ายบายสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่